สวัสดีปีใหม่ เทศกาลสงกรานต์ของชาวไทยทุกท่านนะครับ ผมดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงศ์พิพัฒน์นะครับ ที่ปรึกษาประจำกรรมาธิการ การศึกษา อุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยของวุฒิสภา ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรปลายบาง ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยในสงกรานต์นี้ปี 2568 นะครับ ก็ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็ขอให้รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นประเพณีสืบสานวัฒนธรรมไทยที่ดีงามมาหลายปีนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็เดินทางกลับบ้านในช่วงการปีใหม่ในครั้งเนี้ยด้วยความปลอดภัย แล้วก็กลับด้วยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยในครั้งนี้ ผมเองก็ขออวยพรและอาราธนาคุณพระศรีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่ทุกท่านเคารพและนับถือ ช่วยโปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญ และขอบารมีของสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าประคุณธงชัยนะฮะ ช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีใหม่สงกรานต์ปี 68 ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ